จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อลาวพัฒนา
ครับ
มื้ออื่นวันพุธเหรอเด้ เด่นตัวใดล่ะพ่อ
7 กับ 1
โอ้ มื้ออื่นวันพุธเนาะ เด่น 7 กับ 1 เอาท่านผู้ชมค่ะ
งวดที่แล้วผิดพลาดทางเทคนิค
เพราะว่า
เขียน 56 เราไปฆ่าว่าเขา 96 พะนะ
โอ้ย พ่อเมีย
ตายบ่บาดเก่งตัวออกพอดีว่าซั่นดอก
โอ้ย เสียดายเนาะ อย่าไปฆ่าว่านี่
เอากันไปใกล้ๆ ให้เนาะ ไปบ่ใครเขาฆ่าออกเนาะ เลยหลุดไปซ้ำ โอ้ย ฆ่าก็ไปฆ่าตัวมันออกเขาเลยแล้วกัน
<laughs> ฆ่าตัวมันออกเลยติ โอ้ เอาไปต่อพ่อ บ่เป็นหยัง ต่อไปต่อ ตัวเลขแนวทางว่าเลย
43 40 21
43 40 21
31 78 79
31 78 79
76 75 74
76 75 74
72 91 71
72 91 71 เอา เลขวิน 71 452 บ่พ่อ
ครับ
ตัวระวังก็คือตัวเด่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวก่อนก็มาแต่ว่าหาก็ได้ส่งไปข่าวออกซะ
เสียดายเนาะพ่อเนาะ เน้นตัวใดพ่อ
43 40 21
43 40 21
31 78 79
31 78 79 ครบแล้วเนาะ
ครบหกชุดละ
จะเอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวก่อนผิดพลาดทั้งเทคนิคก็สั่นพ่อพรมว่า ไปคาตัวเลขแนวทางออกโอ้ยเสียดาย เอาว่าสั่น
ก็บอกคือเด่นคักเด่นแน่หมดเลยว่าเอาเก้าแท่นหากันนะว่าเอา96ตะแกงมากันเนาะ
ก็แล้ว96แทน
96แท่น
6556โอ้ย เอางวดนี้เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะพ่อพรมบอกว่าเด่นที่7กับ1นะคะ เด่นที่7กับ1 7กับ1สิมาหรือบ่มา มื้ออื่นรู้กัน สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลขแนวทาง ที่พ่อพรมจับให้นะคะ จับให้มีอยู่12ชุด แล้วมาเน้นอีก6ชุดพร้อมต่างหากเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางทั้งหมดมี 43 40 21 31 78 79 76 75 74 72 91 71สำหรับ ตัวเน้นมีอยู่6ชุด 43 40 21 31 79 78 79นะคะมี6ชุด ท่านผู้ชมมักชอบกระจัดนำแฟนคลับ FC พ่อเพิ่นก็จัดตามตัวเน้นคือเก่าล่ะตัวบ่เน้นก็ ล่องไว้เนาะค่ะเนาะล่องไว้นะคะ ของพ่อพรมก็เข้าดีมาตลอดนะคะ ก็มีหลุดบ้างแต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิหลุดมาตลอดมันก็หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนถ้าตาม ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมก็บ่พลาดนะบ่ผิดหวัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางก็ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังจักเทื่อ ก็เข้าดีมาตลอด มันก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างแต่ว่าเข้าหลายกว่าหลุด เที่ยวนี้ก็สิบ่เข้าอีกบ่มื้อวันพุธนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันพุธตะเกาเที่ยวก่อนมันเข้าบ่มึงดู วันพุธเที่ยวก่อน พุธที่25ใช่ป่ะ วันพุธที่เท่าไหร่ก็ วันพุธที่25พุธที่25ตัวเลขแนวทางออก3 228ก็32เนาะพ่อเนาะ
ครับ
338ก็32 บ่มา 7 กับ 1 บ่มา เอางวดนี้บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้บ่แน่ ลาวอาจสิมาก็ได้ จักสิออกตัวใดดอก ท่านผู้ชมก็เว้าเดาไปตามสูตรคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออ บ่จักว่าสิออกตัวใด คันแม่นรู้จักว่าสิออกตัวใดก็ โอ้ย คุยกันกับพ่อ พากันดักเอาแล้ว บ่ได้ฮอดท่านผู้ชมดอก อันนี้ตัวเลขแนวทางก็แบ่งปัน หลายคนถามว่า เจ๊นางเอาตัวเลขมานำเสนอ หมู่เพิ่นน่ะ ซื้ออยู่บ่น้อ ซั่นก็ซื้อแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่แม่นซื้อหลาย บ่ได้ซื้อหลาย ก็ซื้อแหน่ จิ้มไปนำแหน่ ลางงวดก็ถืก ลางงวดก็บ่ถืก ก็ตามตัวเลขแนวทางที่ลงไปท่านผู้ชมล่ะค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา ประกอบกัน เพิ่นถามมาว่า เพิ่นว่า คือเอาลงให้แต่หมู่ เอายอดอันผู้ติดตามซื่อๆ บ่ เจ้าของเล่นบ่ หยังประมาณนี้ ก็เล่นคือกันล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่มักก็มาสิมาเฮ็ดช่องเลขเนาะ <laughs> เนาะพ่อเนาะ ก็สิมักตัวเลขตั๊ว แต่ว่าสิซื้อหลายหรือซื้อน้อยแค่นั้นล่ะ เป็นบ่ซื้อหลายดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอได้ฟัง พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำไปนั่นล่ะนะคะ เพราะว่าเฮาก็รู้จักอยู่แล้วว่าตัวเลขแนวทางมันบ่แม่นว่าเฮาสิกำหนดได้ ถ้ามั่นใจอีหลีพุ้นล่ะ จั่งสิซื้ออันได้หลายโตหลายบาทนะคะ ถ้าบ่มั่นใจก็บ่กล้าลงหลายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขแนวทางทุกตัวทุกอาจารย์ที่เอามาลงให้เฮา เฮาก็เบาๆ ไว้ ประมาณว่า คือถ้าบ่มั่นใจเพิ่นบ่ว่าจัดการโลดว่าซั่น เฮาก็อย่าไปทุ่มหลายเนาะค่ะเนาะ เสียดายเงิน เพราะฉะนั้นตัวเลขแนวทางเที่ยวนี้สิวิเคราะห์คักๆ ลงให้ท่านผู้ชมตัดจบเจือให้ท่านผู้ชมอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ของพ่อพรหมนำเสนอแล้ว ประกอบกับชุด เอา เดี๋ยวสิท่านผู้ชมแคปใส่กับชุดเต็มพร้อม เอานี่ แคปใส่กับชุดเต็มเลย นี่ค่ะท่านผู้ชม เอา แคปใส่กับชุดเต็มเลยเด้อ เอานี่ แคปใส่ชุดเต็มเลย อันนี้ชุดตัด อันนี้ชุดเต็มนะคะ มื้ออื่น ระหว่าง 7 กับ 1 7 กับ 1 สิมาบ่เนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมติดตามต่อไป อื่น 2 ทุ่มครึ่งเจอกัน ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวหนูโทรหาใหม่เนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ